คือ พี่เล็กชอบทำงานกับคนที่เขาประสบความสำเร็จในทุกๆด้านที่เขาทำ จริงไหมผมถามก่อนนะ
อ๋อจริงครับจริงครับอ่า
แล้วถ้าเกิดเราไปวายจอยว่าเราไม่ได้ประสบความสำเร็จเนี่ยผมว่าไม่น่าวาย คำนี้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องวายคือ พี่เล็กทำงานประจำมาพี่เล็กก็ประสบความสำเร็จจนเกษียณ
อ่าครับ
เนี่ยทำอะไรก็สำเร็จ ผมก็อยากทำงานด้วยแต่ถ้าทำมันนั้นก็ไม่สำเร็จทำนี้ก็ไม่สำเร็จ แล้วนี่มึงจะสำเร็จเหรอกูไม่คิดเหมือนกันว่ามึงจะสำเร็จเนี่ยคนมันคิดแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋ออืม
สิ่งที่พี่เล็กต้องวายคือหนึ่ง หยิบจับอะไรก็สำเร็จหมด ผมก็อยากทำงานด้วย
อืม อ๋อครับครับอ่า
โอเคไหม งานประจำทำจนได้เป็นหัวหน้างานทำจนเกษียณจนมีเงินบำนาญมีเงินบำเหน็จ เนี่ยคือสำเร็จมาตลอด
อ๋อ
ไม่ต้องพูดถึงเครือข่ายถ้าเราไม่สำเร็จในเครือข่ายไม่ต้องพูดถึงมัน
ครับ ครับครับครับอ่า
เก็ตไหม
ได้ได้ ได้ได้ได้
เสร็จปุ๊บเนี่ยทำไมถึงเลือกเดอะไซชี่
อืม
หนึ่งผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
อืมอืมอืม
ผมทำงานผมสำเร็จนะแต่สุขภาพผมไม่ดี
อ่า
ผมต้องเอาสุขภาพผมไปแลกในการทำงานมาทั้ง60 ปีของผม
อ่า ครับครับ
ผมไม่ดูแลสุขภาพเลยแต่ผมมาเจอสินค้าของเดอะไซชี่
อ่า อ่า
ผมก็มั่นใจว่าคนที่ทำงานเหมือนผมมาเนี่ยตลอดชีวิตเนี่ยเขาต้องใช้สุขภาพเยอะมากใช้แรงเยอะมาก
อ่า
ใช้เวลาเยอะมาก ผมอยากเอาตรงนี้ไปช่วยผู้คน
อ่า
เกษียณมาแล้วเขามีศักยภาพนะ
อ่า
ต่อให้เขาเกษียณมาแล้วเขามีศักยภาพเขาสามารถที่จะสร้างรายได้จากตรงนี้จากการดูแลสุขภาพของเขาและยังได้บุญได้บอกต่อ
โอเค
โอกาสแบบนี้ให้กับทุกๆคน
อ่า โอเค
และพี่เล็กคิดว่าคนที่มีอายุเท่าพี่เล็กเนี่ยมีกี่คนในโลกใบนี้
โอ้เยอะเยอะเลยเยอะเลย
มีเยอะ ตลาดกว้าง
จ้าจ้า
และมีเวลาด้วยและถ้าเกิดว่ามันได้คุณทำออนไลน์ได้ คุณว่ามันดีไหม
อืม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 
กับการแลกแค่นี้เงินก็นิดหน่อยเริ่มต้นก็ 3,000 8,000 39,000
อ่า
แต่คุณได้สุขภาพนะ
ครับ อ่า
สุขภาพคุณดีขึ้น
อ่าฮะอ่า
คุณทำธุรกิจอย่างนี้คุณทำออนไลน์ได้คุณไม่ต้องเดินทางไปจากบ้านก็ได้แต่ถ้าอยากเจอกันอยู่ในพื้นที่ไม่มีปัญหาเดินเจอกันได้ไม่มีปัญหาคุยกันได้วิดีโอคอลได้
อ๋อ อ่า
เนี่ยมั น get แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เราบอกเราเคยทำมาแล้วบริษัทนั้นไม่ดีบริษัทนี้ไม่ดี
โอเค
อ้าว แล้วประสบการณ์มึงไม่ได้ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายมาเลยกูก็ไม่อยากทำกับมึงหรอก
อ๋อ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะแต่วันนี้
อ๋อ
ถ้าเราไม่ได้สำเร็จในเครือข่ายเราก็ไม่ต้องพูดถึงมัน เราต้องพูดถึงสิ่งที่เราถนัดและเราสำเร็จ เราทำงานมาเนี่ยงานประจำมาเราประสบความสำเร็จจนเราเกษียณแต่วันนี้เรามีปัญหาเรื่องสุขภาพ
อ่า
แต่เราได้สินค้าเดอะไซที่ไปดูแลสุขภาพของเราเฮ้ยเราธุรกิจนี้ดีว่ะเฮ้ยอย่างขนาดเรายังทำได้เลยอายุเกษียณมาแต่ว่าคนเกษียณมันเยอะแยะเลยบนโลกใบนี้
โอเค อืมอืม
มากกว่า 10 ล้านคน เกษียณแล้ว60แล้วแต่มีศักยภาพในการซื้อสินค้าถ้าคุณซื้อสินค้าเป็น
อ่า
คุณกินเป็นคุณบอกต่อได้คุณทำธุรกิจนี้ได้แล้วจบแล้ว พี่เล็กง่ายไหม
โอ้จ้าจ้าง่ายจ้าง่ายจ้า อ่า
เก็ตยัง
ฮะฮะ get แล้วครับ
เนี่ย
get แล้วจ้า อ่า
วายจอยพี่เล็กต้องเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดคุณจะบอกว่าเคยทำตรงนั้นไม่สำเร็จตรงนั้นตรงนี้ไม่สำเร็จผมก็อยากทำกับพี่นะถ้าพี่ไม่สำเร็จมาสักที่เลยแต่วันนี้งานประจำเราก็สำเร็จจนเราเกษียณจนเรามีเงินบำนาญ แต่วันนี้เรามีปัญหาเรื่องสุขภาพเพราะเราใช้แรงงานในการทำงานประจำมาเยอะมากมันไปกินใจทุกคนเลย เออใช่ว่ะ
อืม อืมอืม
แต่เราเกษียณแล้วเรามีศักยภาพนะ เราซื้อของเป็น
อืม
เราดูแลสุขภาพแต่เรามีรายได้จากตรงนี้ดีไหม
อ๋อ
ดี
อืมอืมอืม
จบเลยจบเลยครับ ไม่ต้องอะไรเยอะแค่นั้น
โอเค โอเค
พอ
อ่า
แค่ผมแนะนำนะ
อ๋อครับครับครับได้ได้ได้ อ่า
ไปแล้วพี่เล็ก
พอได้พอได้
ไม่มีใครอยากทำงานกับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จครับ
แต่งวายใหม่เนาะ
ครับครับครับ
ไม่มีผมคนหนึ่งก็ไม่ทำ
อ่า
นั้นก็ไม่สำเร็จทำนี้ก็ไม่สำเร็จอ้าวแล้วมึงทำตรงนี้มึงจะสำเร็จไหม <laughs> นั่นแหละมันเป็นปัญหาที่เขาต้องคิดแต่วันนี้ ไอ้พี่เล็กทำงานประจำมาประสบความสำเร็จจนเกษียณจะมีเงินบำนาญแต่ปัญหาคือเราใช้แรงใช้เวลาเราไปกับสุขภาพของเราเยอะมากเลยแต่เราได้สินค้าเดอะไซส์ที่มาตอบโจทย์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพเฮ้ยเราดีขึ้นเยอะมากเลยเราเลยอยากบอกต่อเรื่องนี้เฮ้ยเรามาได้ธุรกิจด้วยนะ มันจบแล้วพี่เล็กเนี่ย why I join ประมาณนี้กำลังดีเลย
อ๋อครับครับ
สั้นง่ายสบายรวย
ครับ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 ได้ได้ได้เพราะว่า ได้ได้ก็ทำตามที่โค้ชสวนบอกแต่ว่า มีขออภิปรายนิดนึงว่าคือว่า pattern ที่เรียนมาที่ ตอนชั้น7เนี่ย คือให้บอกปัญหาแล้วก็ แก้ไขปัญหาโดยธุรกิจ นะทีนี้ คือทางผมจะชู Star System 35ดังนั้นเลยต้องไปกล่าวอ้างมาก่อนว่าทำธุรกิจเครือข่ายไม่สำเร็จมันก็เป็นเงี้ยคืออาจจะเป็นแนวคิดที่ผิดก็ไม่เป็นไรแต่เชื่อโค้ชสวนเชื่อโค้ชสวนเดี๋ยวทำตามโค้ชสวนบอกเออจ้ะ เพียงแต่
อัน
อภิปรายโต้แย้งนิดนึง
นั้น
<laughs> อ่า
โอเคอันนั้นคือเอาง่ายว่าอันนั้นคือมันอยู่ในส่วนของการที่
จะทำตามที่โค้ชสวนบอก
เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว จริงๆแล้วเนี่ย คนจะตัดสินใจ ตรงไหนผมเอาง่ายว่าผมทำ มาเยอะเนาะไอ้ที่ Star System 35มันเป็นระบบแบบกลางๆมันกลางๆนะอันนั้นคือกลางๆว่าเจอปัญหาอะไรแล้วอันนี้มันจะแก้ปัญหาคุณได้ยังไง
อ๋อ อ่า
มันเป็นกลางๆแต่ว่าถ้าเอาแบบ เทพๆเลยนะเอาแบบเทพๆเลยนะ topic ที่ปิดสมัครแบบขั้นเทพนะคือ เอาหัวใจหลักของมันเลยคือเอาคนแล้วกันเอาจิตใจของคนเนี่ย คนไม่อยากทำงานกับคนที่ไม่เคยประสบความสำเร็จครับ
อ๋อ
จริงไหม
โอ้จริงครับจริงครับอ่า
ไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าวันนี้ผมบอกว่า ผมชื่อสวนนะครับผมทำงานประจำมา15 ปี ในงานประจำผมเป็นคนที่ไม่ชอบเปลี่ยนงานผมไปเป็นเด็กเสิร์ฟตั้งแต่ตอนแรก ผมก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่ของการเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วก็ผมก็พัฒนาในสายอาชีพตรงนั้นจนกลายเป็นกุ๊ก ที่มีเงินเดือนก็คือกุ๊กระดับกุ๊กสูงสุดเลย 17,000 ตอนนั้น แต่ผมก็มันไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการ เพราะ ปัญหาที่ผมเจอในการที่เป็นกุ๊กเนี่ยผมต้องอยู่หน้าเตาผมต้องร้อนตัวผมก็เหม็นมันมีควันผัดกะเพรากับข้าวเวลาผมขึ้นรถ ผมไม่สะดวกที่จะไปยืนใกล้คน ผมก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยมันมีอาชีพไหนที่มันง่ายกว่านั้นที่มันไม่ต้องตัวเหม็น ที่มันคนไม่รังเกียจ เสร็จปุ๊บ ผมก็เจอลูกค้าที่มาทานข้าวที่ร้าน เขาแต่งตัวดีมากเลย นะเขามีเงินมากินทานข้าวผมทุกวันเลย กับข้าวมื้อนึงเนี่ยเขาทานวันละ400-500แค่ทานข้าวมื้อเดียวเขาเอาเงินมาจากไหน ไอ้เขาบอกว่าเขาทำงานที่ห้างสินค้า เป็นพนักงานแนะนำสินค้าผมก็เลยตัดสินใจไปเป็นพนักงานแนะนำสินค้า แต่พอไปเป็นพนักงานแนะนำสินค้าเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้นะไอเดือนละไอ้ 2-3 หมื่นเหมือนเขานะ แล้วผมก็ไต่เต้าจากการฝึกงาน เพิ่มตำแหน่ง ผมไม่ได้เป็นพนักงานสินค้าผมได้วันละ500เดือนละ 15,000คอมมิชชั่นผมได้น้อยมากเลยผมได้ไม่เยอะมากแต่มันมีรุ่นพี่ของผมเนี่ยเป็น senior เขาออกบูธจัดอีเวนต์ เขาได้คอมมิชชั่นเขาได้ค่าแรงเท่าผมแหละวันละ500แต่เขามีคอมมิชชั่น เดือนหนึ่งประมาณ 4-5 หมื่นบาทต่อเดือน เพราะเขาไปจัดสินค้าลดราคา ผมก็ตัดสินใจ ไปเป็นลูกมือเขา เพื่อให้เขาสอนงานแต่ผมไม่ได้เอาคอมมิชชั่นตอนนั้นผมไปเรียนรู้เขา จนวันหนึ่งที่บริษัทขาดคนในการออกบูธ organize ผมก็เลยตัดสินใจผมเป็นคนหนึ่งที่รุ่นพี่ส่งชื่อเข้าไปเพื่อรับโอกาสนั้นผมก็กลายเป็น senior ผู้ออกบูธ organize จนผมประสบความสำเร็จ ใน การที่ผมเป็นพนักงานประจำ มีรายได้มากกว่า 50,000 ถึง 100,000 บาทต่อเดือน จากงานประจำที่ออกบูธ organize ประสบความสำเร็จในงานประจำเลยแต่พอผมมารู้จักธุรกิจเครือข่าย เอามันได้เยอะกว่านั้น มันไม่ต้องไปลงแรงลงเวลาขนาดนั้น มันก็แค่ บอกต่อสร้างคนสร้างทีมผมก็ มาทำธุรกิจเครือข่ายจนผมประสบความสำเร็จที่มีรายได้เดือนละหลักแสนบาท ต่อเดือนผมก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานประจำมาทำธุรกิจ network marketing แล้วก็ประสบความสำเร็จจนได้เป็นวิทยากรระดับแนวหน้าของบริษัทนั้นมีรายได้มากกว่า 200,000 ถึง 300,000 บาทต่อเดือน ติดต่อกัน3 ปีไม่ต่ำกว่าหลักแสนบาทต่อเดือน แต่บริษัทมีปัญหามันก็คืออีกประสบการณ์หนึ่งซึ่งเราสามารถควบคุมไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินค้าเรื่องแผน เรื่องผู้บริหารเราไม่สามารถควบคุมได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เราก็ควบคุมไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกได้ ผมเลยตัดสินใจเลือกบริษัท The Strategy ด้วยองค์ประกอบที่มันครบ เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ ผมมั่นใจ ว่าบริษัทเนี้ย จะทำให้ผมเนี่ยกล้าพูดได้เต็มปากให้ผมชวนคนได้เต็มปากเลยว่าสินค้าดีผู้บริหารดีใครทำก็สำเร็จ โดยที่มีระบบรองรับ โดยที่คนไม่จำเป็นต้องเก่ง วันนี้ผมตัดสินใจไม่ผิดที่ผมเลือก The Strategy ผมถึงกล้าพูดกับพี่ได้เต็มปากว่าถ้าเกิดพี่เลือก The Strategy พี่ก็ตัดสินใจไม่ผิดเช่นกัน ดีไหมครับแบบนี้
อ๋อดีครับดีครับ
นั่นไงผมก็เลยบอกว่า ถ้าเราบอกว่าวันนี้เราทำงานประจำมาแล้วก็ประสบความสำเร็จนะจนเราเกษียณมาแต่เราก็ยังไม่ได้สิ่งที่เราต้องการ พอเราไปทำเครือข่ายเราก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่ามันไม่มีระบบไม่มีนู่นไม่มีนี่ไม่มีนั่น เนี่ยมันเป็นการที่เราคล้ายๆเรา อะไรอ่ะธุรกิจทุกธุรกิจมันสำเร็จได้หมดแต่อยู่ที่ว่าเราจะเลือกวายแบบไหน แต่วันนี้ผมเลือกวายที่ผมประสบความสำเร็จแต่สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้แค่นั้นเอง ทุกอย่างทำสำเร็จหมด ไอ้คนแบบนี้อยากทำงานด้วยจัง ที่เขาไปต่อไม่ได้เพราะว่าเป็นที่บริษัทไม่ได้เป็นที่เราเพราะฉะนั้นวันนี้ พี่เล็กต้อง เอาตรงนี้ออกมาดึง topic ตรงนี้ออกมาแล้วก็ไปทำวายตัวเองใหม่ โอเคไหม
ครับโอเคครับโอเคฮะ
นั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวพี่เล็กเอาเป็นคลิปเสียงก็ได้ค่ะพี่เอาเป็นเสียงส่งมาก็ได้จ้ะ
อ๋อครับครับครับ
ได้ประโยชน์ไหมพี่ได้ประโยชน์ไหม
ครับได้ประโยชน์ครับได้ประโยชน์ครับ ฮะฮะ
ได้ประโยชน์ไหม
ได้ประโยชน์ครับ โชคดีที่โค้ชสวนเข้ามาจากได้ประโยชน์ได้ประโยชน์
ขอบคุณค่ะ